สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ พบกับรายการ Black and White Corner ทุกวันอังคารเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ผมเพิ่งกลับมาจาก จากการที่ไปทรมานตัวเองนะครับ ไปวิ่ง โป่งแยง หนึ่งร้อยกิโลนะครับ ก็ ก็เรียกว่าทรมานบันเทิงดีครับ ก็ไม่จบครับ วิ่งได้แค่ เจ็ดสิบห้ากิโลก็ปาเข้าไปประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบชั่วโมง ก็ ดี เอ็น เอฟ นะครับ ศัพท์ ศัพท์ทางการวิ่งเรียกว่า ดี เอ็น เอฟ คือ คือไม่ ไม่ ไม่ ไม่อยู่ในเกณฑ์เวลาที่เขากำหนดเขาก็เลย ก็เลยคัด คัตออฟนะครับ ไม่ให้วิ่งต่อ <laughs> ก็ ถึงให้วิ่งต่อก็คงไป ไปต่อไม่ไหวนะครับ เพราะว่าก็เหนื่อย เหนื่อยมาก ก็เป็นการวิ่งเทรล คือขึ้นเขาลงห้วยย่ำน้ำย่ำอะไรกัน ซึ่ง ผมเองก็ ก็ไปวิ่งแบบสนุกสนุก เพื่อที่จะหาประสบการณ์เท่านั้นเอง ก็ไม่เคยซ้อมภูเขา อะไรกับเขาเลยซ้อมแค่ แค่สิบโลสิบห้ากิโลบนลู่วิ่งนะครับ แล้วก็อุตริไปลงหนึ่งร้อยกิโล ก็คาดหวังว่ามีโอกาสจบสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โอเค ก็ เอ่อ ก็ยังดีนะครับที่เราก็ผมเองก็กลับมาก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากมาย ก็ยังหลั่นล้าหลั่นล้าได้ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องทะเลาะกับ บันไดนะครับ ก็ยังเดินเหินได้ปกตินะครับ ก็วันนี้นะครับ ส่งเสียงกันมาหน่อยครับ สัญญาณน่าจะดีขึ้นแล้วนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยก็ไมโครโฟนก็จะมีปัญหากับ กับ iPhone เฉพาะ iPhone รุ่นผมอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็ ก็เลยต้องเปลี่ยนโทรศัพท์เป็นรุ่นอื่นนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามา มาพูดถึงเรื่องการย้อมภาพ ภาพขาวดำเนี่ยนะครับ ภาพขาวดำธรรมดาธรรมดาเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย ให้เป็นภาพโบราณนะครับ ภาพโบราณเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยครับ เราเรียกว่าภาพซีเปียนะครับ อย่างนี้ นะครับ ซึ่งน้ำยาย้อมเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรสักเท่าไหร่ ครับ <coughs> เดี๋ยว เราจะผสมน้ำยาให้เห็นกันจริงๆเลยว่าน้ำยามันมีตัวยาอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เป็นไงครับสัญญาณพอได้นะ โอเค ก็น้ำยาเนี่ยก็มีอยู่แค่นี้เองง่ายๆนะครับ มันก็มี part A นะครับ part A part B นะครับ part A ก็ มี ไซยาไนด์นะครับ ไซยาไนด์ที่ถ้าเป็นไซยาไนด์ที่เข้มข้นสูงๆนี่ก็ ที่เขาใช้ประหารนักโทษเนี่ยครับ ก็สูดปื้ดเดียวก็ตายเลยนะครับ ก็ตัวนี้ครับ แต่ในความเป็นจริงตัวนี้ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายอะไรอย่างนั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าถ้าอันตรายมากก็รุ่นรุ่นอากงรุ่นอะไรเรารุ่นพ่อรุ่นอะไรเราเนี่ย คงคงคง คงเรียกว่า สูญพันธุ์ไปหมดแล้ว <laughs> ไม่ไม่ได้อันตรายเลยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับแล้วก็ผสมตัวนี้ก็ไปก่อนนะครับ ก็เริ่มด้วยน้ำนะครับ อ่าคุณป๊อกเอาน้ำมา โอเคเอาน้ำมานะครับอ่า ทุกครั้งนะครับในการผสมน้ำยาเนี่ยเราจะต้องเริ่มด้วยน้ำก่อนนะครับ ไม่ใช่เราเอา เอาเคมีนะครับ ใส่เข้าไปเทเข้าไป ที่ก้นของของเหยือก แล้วเอาน้ำใส่เข้าไปอย่างเอออย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำยาบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาน้ำไปใส่ในน้ำยาเนี่ย ความเข้มข้นมันสูงมันอาจจะ พุ่งกระเด็นกระจายเข้าหน้าเข้าตาอะไรเงี้ยอันตรายครับ ก็ play safe นะครับทุกครั้งนะครับ ขอให้เริ่มด้วยน้ำก่อน นะครับแล้วก็เอาน้ำมาหนึ่งลิตร <coughs> แล้วก็เอาเซียไนด์ค่อยๆใส่เข้าไปอ่ะ คุณป๊อกค่อยๆใส่ครับ เราก็ใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ไปใส่ไปใส่ไปอ่า อ่าเอาคุณป๊อกคนครับคนไปอ่าคนไปคนไป คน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  อ่า มันละลายง่ายครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอ่าคนไปคนไปคนไป ครับ ระหว่างที่ผมผสมน้ำยาอยู่นะครับถ้าเกิดท่านใดมีคำถามอยากรู้อะไรก็ถามมาได้นะครับ ก็รายการ Black and White Corner เนี่ยก็จะ ผมก็พยายามจะมาให้ได้ทุกวันอังคารตอนหกโมงหกโมงครึ่งนะครับหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งเนี่ยประมาณนี้ครับ ครับ ก็เป็น เสร็จนะครับ ก็ส่งให้ละลายให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ตัวที่สองนะครับ เอาคนต่อคุณป๊อกคนต่อหน่อย นะครับ <coughs> โอเค น้ำยาซีเปียเนี่ยที่เมืองนอกมีขายสำเร็จรูปเหมือนกันนะครับ ก็ ชุดหนึ่งอาจจะผสมน้ำยาได้ห้าลิตรอะไรเงี้ยหรือหนึ่งลิตรก็มีเนี่ย ค่อนข้างแพงอะครับผมว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรเท่าไหร่ นะครับถ้าเกิดท่านใดอยากอยากได้นะครับ เนี่ยครับอยากได้ ไปผสมเองเนี่ย บอกได้นะครับเดี๋ยวจัดให้จัดให้ ครับ <coughs> โอเคก็เป็นอันเสร็จพิธีของ part A นะครับ part A ก็จะมีหน้าที่ กัดภาพนะครับให้มัน ซีดจางไปเลยนะครับขาวจั๊วะเลยนะครับอันนี้จบนะครับบอกจบอ่า มา part B ตอนนี้ part B เนี่ยเป็นไงครับคุณพก
กลิ่นแรงครับ
<laughs> เขาเรียกว่ามันเป็น มันเป็นเปลือกไข่ครับ เนี่ยกินไข่เน่าเนี่ย <laughs> กินเนี่ยนะครับก็ ผมเองก็ไม่ อะไร <laughs> ก็ยิ่งอยู่ในบริษัทด้วยนี่ก็โอ้โหพรุ่งนี้เช้ามานี่กินจะหายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ ก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับน้ำยาตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันวุ่นวาย ผสมผิดผสมเกินผสมอะไรก็ไม่ไม่ได้ ไม่ได้มีข้อเสียอะไรทั้งสิ้น เวลาเราไปจุ่มน้ำยาเนี่ย มันก็ เป็นสีน้ำตาลช้าหน่อยอะไรเงี้ยเท่านั้นเอง เยอะก็ขึ้นเร็ว แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ นะครับตัวนี้ก็เป็นโซเดียม ซัลไฟต์นะครับมันมีโซเดียมซัลไฟต์กับโซเดียมซัลไฟต์นะครับต้องระวังนะครับ โซเดียมซัลไฟต์เนี่ยจะเป็นผงขาวๆเนี่ย <coughs> โซเดียมซัลไฟต์เนี่ยจะจะใช้ผสมน้ำยา fixer อะไรเงี้ยชื่อมันจะคล้ายๆกัน ก็ต้องระวังนะครับตัวเนี้ย แต่ว่ามันก็มันรูปหน้าตามันคนละแบบอยู่แล้วล่ะ นะครับถ้าเป็นเปลือกไข่เดี๋ยวผสมเข้าไปปุ๊บเนี่ยกลิ่นนี่โอ้โห ก็โชคดีนะครับท่านที่ชมรายการอยู่ก็ คงไม่ได้รับกลิ่น <laughs> ไม่ได้กลิ่นไปไม่ได้ นะครับงั้นเดี๋ยว ที่เดียวตอนที่เราอยากจะทำครับ เราก็ละลายปุ๊บแล้วก็ทำเลยแล้วก็ตัวนี้ ก็ เก็บไว้ไม่ได้นะครับ เราผสมเสร็จแล้วก็ ย้อมย้อมไม่เสร็จแล้วก็น้ำยามันก็จะเสื่อม แล้วก็คราวหน้าอยากจะทำอีกก็ผสมอีกนะครับผสมทีละหนึ่งลิตรหนึ่งลิตรเนี่ยหนึ่งลิตรนี่ก็ถือว่า โอ้ย้อมได้เยอะแยะแล้ว ก็ได้ถาดได้รูปสิบคูณสิบสองเนี่ย ถาดน้ำยาหนึ่งลิตรนี่ก็เอ่อหนึ่งลิตรเนี่ยก็ cover น้ำยากระดาษสิบคูณสิบสองสบายสบายเลย <coughs> โอเคอ่ะ คุณป๊อกโชว์หน่อยมา เราเริ่มต้นยังไงดีครับเดี๋ยวนะครับ trick ในการย้อมภาพซีเปียนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับเราจะต้อง ทำภาพอันนี้นะครับให้มีความเรียกว่าดำกว่าความเป็นจริงนิดนึง นะครับถ้าเกิดเราภาพที่พอดีเป๊ะเลยเนี่ยมาย้อมเนี่ยเสร็จบางครั้งเนี่ยมันจะไม่ใช่บางครั้งมันจะ ภาพมันจะขาวๆไปนิด สังเกตแล้วก็เพลินว่าคุณป๊อกเองเนี่ยเขาชอบทำแบบ เข้มๆ dark dark อยู่แล้วนะครับ สไตล์เขาเนี่ยเวลามาย้อมอาจจะดูรู้สึกว่าอาจจะยังไงก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้อยู่นะครับ โอเคนี่คุณป๊อกผสมหนึ่งลิตรเลยเหรอ หนึ่งลิตรนะครับ <coughs> ก็จริงๆ จริงๆตัวนี้เรา แต่ตัวนี้มันเก็บไว้ได้นะคุณป๊อก อ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เก็บไว้ได้ นะครับก็ อาดูนะครับเดี๋ยวเล่นกลนี้ดูนะครับ พร้อมยังเลยเอาเทคเทกลับไปใช้นิดเดียวก็พอครึ่งลิตรก็พอ เอาไงทำไงทำไง ฮะ อ๋อกลัวจะหกโถ่เอ้ย โอเค นะครับพร้อมยังเอ่ย พร้อมยังเอ่ย ปุ๊บจุ่มไปเลย ปั๊บนี่ ปุ๊บ แป๊บเดียวเองนะครับมันเห็นนะเดี๋ยวค่อยๆกัด อ่าขาแล้วเห็นไหม ขาแล้วกัดจนซีดเลยเห็นไหม <coughs> กัดเห็นไหมแป๊บเดียวเห็นไหมรวดเร็วเลยนะครับ ถ้ารูปไม่มีสีดำสุดเนี่ยก็กัดจนแบบเกือบหมดเลยนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับแปลกไหมครับ ใครจะเขียนจดหมายรัก ส่งเป็นความลับก็ได้นะครับ ปลายทางอยากจะรู้ข้อความก็ต้องไป ไปจุ่มในน้ำยา แล้วแถมเปลือกไข่ไปเนี่ยก็ไปจุ่มปุ๊บ <laughs> มันก็จะเกิดมันก็จะเกิดภาพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็ต้องเขียนจางๆหน่อย ครับ ครับ <coughs> กัดไปนานแค่ไหนก็ได้นะครับไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ประมาณสักสองสามนาที นะครับจนเรามั่นใจว่ามันกัดจนจนหมดแล้วจริงๆแล้วเราก็ไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ จุ่มน้ำยา น้ำยาย้อมให้มันเป็นสี เฮ้ยคุณป๊อป มีน้ำยา developer ไหมครับ มีไหมครับอ่ามีนะครับอ้าว ถ้าเกิดเรา เอ่อรู้สึกวิ เสียดายตายตายแล้ว ไม่อยากจะย้อมซีเปียเลยเนี่ยทำไงดีอันนี้น้ำเปล่าไหมครับ น้ำเปล่านะอ่าเดี๋ยวผมจะทำอะไรดูนะครับ นะครับ สมมุตินะครับสมมุติสมมุติสมมุติอ่าเอามาล้างน้ำเปล่า นะครับ มาล้างน้ำเปล่าครับ ครับ ห้ามลง fixer นะครับถ้าลง fixer ก็จบเลยนะครับ ถ้าลง fixer นี่คือมันมันมันเรียกกลับมาไม่ได้แล้วนะครับทำอะไรไม่ได้แล้ว นะครับแต่ถ้าเกิดเรา เราเราเปลี่ยนใจเราอยากจะเรียกมันกลับมานะครับก็เรียกได้นะครับแล้วก็ใช้น้ำยาสร้างภาพที่เราใช้ล้างกระดาษทั่วไปนะครับลองจุ่มดูสิผมก็ไม่เคยทำนะครับเขาบอกมันเรียกกลับมาได้ กลับมาได้จริงป่ะอ่ามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ อ้าวก็เป็นน้ำตาลเหมือนกันนี่แต่ว่าน้ำตาลไม่เยอะนะมันเป็นขาวดำอ่ากลับมาแล้วกลับมาแล้วเห็นไหม เล่นกลได้แล้วเห็นไหมครับนี่ ก็กลับมาเป็นขาวดำปกติ แน่สนุกไหมครับ <laughs> ก็น้ำยาไอตัวไซยาไนด์เนี่ยก็เป็นตัวกัดกัดภาพนะครับ นะครับโอเคอ่าสร้างภาพเสร็จแล้วก็มาล้างน้ำเปล่านะครับ โอเคตอนนี้เราจะย้อมจริงๆแล้วนะครับ เราจะย้อมจริงๆแล้วนะครับก็มาจุ่มน้ำก่อนนะครับอ่าล้างน้ำก่อน ล้างน้ำก่อน โอเคล้างน้ำอ่ะคราวนี้ย้อมจริงแล้วนะครับ ปั๊บเดี๋ยวก็กัดบอลอีก ปุ๊บ <coughs> คราวที่แล้วเนี่ยก็เป็นสูตรโบราณนะครับที่เราต้มยังไงนะคุณป๊อกผมก็ขี้ลืมยังเลย เราต้มสารส้มใช่ไหมครับ อ่าสารส้มนั่นก็อันนั้นก็สวยไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าโอ้โหอันนั้นกลิ่นอันนั้นอันนั้นฉุนกว่านี้เยอะครับ อันนั้นก็ไม่ไม่ ต้องทำในที่โล่งโล่งแจ้ง ครับ อ่า ภาพเสียงชัดเจนนะครับ
ชัดร้อยเปอร์เซ็นต์ชัดยันเสียงกระแอม
โอ้โหเอาเอาเอา โอเค
ยี่สิบสี่
เอาคุณป๊อก <coughs> คราวนี้ ผสมน้ำยาเปลือกไข่ โอ้งานนี้ตัวใครตัวมันแหละครับ เอาเราก่อนเราก่อนเราก่อน <laughs> เปลือกไข่ ผสม หนึ่งลิตร จริงๆคุณป๊อกก็ผสมนิดเดียวก็พอไหม
สมครึ่งลิตร
นะ
ครึ่งลิตรก็ได้
เออเออหนึ่งลิตรก็ได้ หรือเอาครึ่งลิตรดีกว่าผมว่ากินมันก็ได้น้อยหน่อย <laughs> โอ้โห
ห้า
โอเคผมก็กะเอาคร่าวๆนะครับก็ไอ้นี่มันสาม
ครึ่ง
เอ่อหกกรัมนะครับก็ครึ่งหนึ่งก็กะกะไปเนี่ยไม่ได้มีอะไรซีเรียสนะครับ ครับพอ
พอแล้วไม่ต้องเยอะ
พอแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันก็จะเริ่มมานะครับกินอ่ะตรง เฮ้ยคราวนี้มันละลายยากนะ ควรจะเป็นน้ำอุ่นนะคิดว่า
เวลาเร็วเวลา นาทีเดียว
อ่าละลายแล้วครับอ่ะยกขึ้นมา อืมเป็นไงครับ มาแล้วกลิ่นโชยมาแล้ว กลิ่นโชยมาแล้วอ่ะเอาขึ้นขึ้น ขึ้น ขึ้น
เปลี่ยนน้ำอีก
เอาไม่ต้อง เราจุ่มก่อนจุ่มก่อนก็เป็นแล้ว เราล้างให้สะอาดนะครับไม่ดี อืม อ่าใส่นี้ เห็นไหมครับครึ่งลิตรก็ ครึ่งลิตรนี่ก็ผมว่าทำรูปสิบคูณสิบสองได้สบายสบายเลย สิบสอง สิบหกเผลอๆยังก้มแก้มได้เลย นะครับ โอเคอ่ะ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวจะเล่นคนให้ดูนะครับ อ่ามาแล้วครับ ปุ๊บ มาแล้วเร็วไหมครับปื๊ดเดียวมาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วอ่า อ่าเรียกกลับมาแล้วนะครับ แล้วมันสนุกนะครับมันทำในที่สว่างก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้กระดาษอะไรครับคุณพ่อครับ ตัวนี้เป็นกระดาษเคนชเมียนะครับ <coughs> ก็ก็กินก็พอพอทนพอรับได้นะครับ ก็ดีกว่า ตัวที่ใช้สารส้มในคราวที่แล้วเยอะมาก เรียบร้อยจบแล้วแค่นี้ครับ สังเกตไหมครับรูปมันจะขาวขึ้นเยอะเลยตะกี้รูปมันจะค่อนข้างดำไปนิดนึง
เดี๋ยวมันแห้ง
นะครับเดี๋ยวพอแห้งมันก็จะเข้มขึ้นอีกนิดใช่ไหมครับ กระดาษขาวดำก็ต้องต้องระวังตรงนี้ครับเวลา เปียกเวลาแห้งน้ำหนักมันก็จะต่างกันนิดนึง ก็เป็นอันว่าเสร็จ พิธีแค่นี้เอง เราก็วอชน้ำประมาณสัก สักห้านาทีนะครับ นะครับ เรียบร้อย <coughs> เป็นไงครับ ใครที่รับชมรายการนะครับเดี๋ยวเรามีเกมกันนิดหน่อยนะครับ ใครที่ดูรายการเราติดตามเราตลอดนะครับ ผมจะให้รางวัลนะครับ สักกี่รางวัลดีครับคุณป๊อก นะครับถ้าใคร
อ่าไม่เป็นไรเลย
ใครทายถูกนะครับเดี๋ยวผมให้น้ำยาชุดนี้นะครับเดี๋ยวส่งไปให้เลยครับอ่าชุดนี้นะครับ
ไม่ไม่มีค่าใช้จ่าย
นะครับ ให้สักกี่คนดีครับ
ห้าคนแล้วมั้ง
ห้าคนห้าคนแต่ต้องตอบคำถามหน่อยนะครับว่า ว่าน้ำยาตัวสุดท้ายเนี่ย มันกี่กรัมอ่าถึงได้รู้ว่าเนี่ยแฟนตัวจริง ได้ติดตามดูตลอดนะครับ น้ำยาตัว part part B เนี่ยครับ part B เนี่ยกี่กรัมครับตะกี้ที่พูด ที่ผสมน้ำหนึ่งลิตรนะครับถ้าตอบถูกนะครับห้าท่านแรกนะครับ เดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับ
ได้ตอบมาทาง inbox อ่า
inbox มาเลยครับ
inbox ของ ProColor นะครับ
ครับ <coughs> โอเคอ่ะเรียบร้อย คุณป๊อกไปวอชน้ำสักหน่อยนึง โอเคแล้วเก็บน้ำยาเลยครับเดี๋ยวเรามาคุยต่ออีกนิดนึง ครับ
มีถามกรดซัลฟูริกใช้ได้หรือเปล่าครับ ซัลฟูริกมันใช้ทำอะไร
เออไม่ไม่ทราบครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยว ไว้หลังหลังไมค์อีกทีนะครับเพราะว่า คือถ้าน้ำยาเคมีภัณฑ์พวกนี้ผมเองก็ โดยส่วนตัวเองก็ไม่ได้ไปใส่ใจอะไรกับมันมากมายนะครับแล้วก็จำไม่ค่อยได้ นะครับ ก็เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไร แล้วก็ถ้าใครสนใจมากๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งทำได้นะครับ เดี๋ยวสั่งผสมให้ ถ้าอยากได้จริงๆนะครับ แต่ก็วันนี้เนี่ยใครที่ติดตามรายการก็ได้ไปฟรีๆแล้วนะครับห้าท่านนะครับห้าท่าน นะครับรีบตอบเข้ามานะครับอันนี้เรามาดูกันหน่อยว่า ว่าวิธีการย้อมซีเปียเนี่ย ของของกระดาษแต่ละแบบเนี่ยมันให้ผลไม่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ สังเกตไหมครับ กล้องเข้ามา top top view หน่อย สังเกตไหมครับว่าน้ำ รูปบางรูปมันจะออกน้ำตาลแบบ น้ำตาลไม่ไหม้มันจะอันนี้จะออกน้ำตาลแดง นะครับแต่ละตัวจะให้เอฟเฟกต์ที่ไม่ไม่เหมือนกัน ตัวนี้เป็นคินชเมียร์นี่จะน้ำตาลแดงตัวนี้มันเป็นกระดาษที่มันเป็นกระดาษตัวไหนที่มันเป็นกระดาษแบบสไตล์แบบ cool tone เนี่ย เวลามันย้อมเนี่ยมันจะออกมาสวยกว่า แต่ถ้าเกิดกระดาษตัวไหนที่เป็นสไตล์แบบ warm tone warm tone ที่เป็นโทนแบบ warm อยู่แล้วเนี่ยพอมาย้อมปุ๊บมันจะแจ๋นๆเลยมันจะไม่สวย ครับ เดี๋ยวจริงๆแล้วเนี่ยก็ อันนี้ก็เป็น Oriental Circle ครับ มีเยอะครับมีเยอะคุณป๊อกอะไรบ้างเนี่ยไม่ เยอะแยะต้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำชาร์ตให้นะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับ การย้อม การย้อมซีเปียตัวอย่างรูปนะครับก็มาดูได้เลยนะครับ ต้องดูของจริงนะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดเป็นกระดาษ warm tone มันจะแดงแดงมากเห็นไหมครับพวกนี้เป็นกระดาษไฟเบอร์นะครับ <coughs> นี่ครับก็ได้ทำให้กระดาษแทบจะเกือบทุกยี่ห้อครับ ถ้าสนใจก็ เข้ามาชมได้เลยนะครับ ยังไงครับ กับสาระความรู้ในวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ย ก็จะเอาวิธีการย้อมโทนแบบมาให้ชมกันอีก นะครับ blue tone นี่ก็ผสมได้เหมือนกัน นะครับ blue tone แต่ blue tone เนี่ยผมถ้าที่ผมทำเนี่ยผม ผมรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยอยากให้ทำเพราะว่า blue tone เนี่ยถ้าที่ผมทำเนี่ยมัน มันเป็นการทำร้ายรูปครับมันรูปมันเก็บรักษาได้ไม่นาน สีมันจะซีดนะครับก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำเท่าไหร่ แต่ก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือน้ำยา น้ำยาตัวนี้ครับเอามาใกล้ๆเลยครับ ซีลีเนียมโทนเนอร์นะครับตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นน้ำยาที่เรียกว่าน่าสนใจมากๆตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ คือเรียกว่าอเนกประสงค์นะครับแล้วก็ แล้วก็ ทำให้รักษารูปถนอมให้รูปมีอายุยาวนานขึ้นไปได้อีกนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีนึง <coughs> ครับแต่ขอเตือนก่อนนะครับถ้าเกิดท่านใดจะใช้น้ำยาตัวนี้ต้องระวังมากๆนะครับ ต้องทำในที่โล่งแจ้ง และ ไม่เอามือไปสัมผัสน้ำยาโดยตรงนะครับ ครับจุ่มไปก็ไม่รู้สึกอะไร นะครับแต่ว่าซีลีเนียมเนี่ยเราก็กลัวว่าถ้ามันซึมเข้ามาในร่างกายเราเนี่ย มันก็จะอยู่กับเราไปจน ชั่วกาลนานเลยครับ <laughs> จนกว่าเราจะ ตายไปแล้วมันก็ยังคงยังอยู่มั้งครับดีไม่ดี นะครับก็ ครับก็คิดว่าคง ก็พบกับผมนะครับ แซมนะครับของบริษัท Pro Color นะครับทุกๆวันอังคาร ประมาณหกโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งแถวๆนี้ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ